Like you นะ
I love you or I like you.
ครับ โอเค three two one I love you why
อื ม
为什么呢？
อืม
还是不能说的秘密หรือว่าเป็นความรักมันอยู่ความรู้สึกเรา这是感觉นะ
เราคงไม่มาบอกว่าเออชอบหรอกอะไรอย่างงี้ป่ะมันต้องแบบเป็นบอกความรู้สึกแบบว่าเออ
อ๋อ
อืม
รักนะอะไรอย่างงี้มากกว่ามันคง
อ๋อ อ๋อ
yeah มัน
แต่ถ้า แต่ถ้าแบบพูดว่าชอบมันก็จะเป็น feel แบบเออน่ารัก
อืม
อันนี้ดีนะอะไรประมาณนี้มากกว่าคงไม่แบบเอ้ยชอบชอบชอบอะไรอย่างเงี้ยหรอก
ครับ 他说 Becky 还是 Becky Freen
แป๊บหนึ่งนะ
หา
For the next one is Freen Becky or Becky Freen
โห
อะไรก็ได้
Freen Becky ซ้ายมือ
อืม
Becky Freen ขวามือ
โอเค
โอเคเกิดจุกไว้三二一เฮ้ยอันนี้คืออะไร这是什么呢？
ก็คืออะไรก็ได
ใช่เป็นทั้งฟรีนเบคทั้งเบคฟรีนแล้วกันแล้วแต่วันแล้วแต่
้แล้วแต่ ใช่ แล้วแต่แล้วแต่
mood แล้วแต่ชุดแล้วแต่อะไร
แล้วแต่แล้วแต่วัน
อ๋อ他说是
เป็นได้ทั้งหมด
ใช
两个都可以，不管是 Freen Becky 还是 Becky Freen 呢，
่
คือ
就是要看
ตอนแรกอะแบบทุกคนเขาจะแบบฟรีนเบกกี้ฟรีนเบกกี้อะไรอย่างเงี้ยแต่
จริงอ่ะ
อ่าฮะ
คือแต่ละวันมันก็จะแบบมี mood มีอะไรไม่เหมือนกัน
ใช่ มันแล้วแต่ว่าวันนั้นมันยังไง
อ๋อ 啊，他说其实对吧？那叫铁矿啊，对哦，你这怎么中文翻译一下？啊，水中馆，
ใช่ค่ะ
ส่วนเจนก่อน
สุยสุย
สวย
สุยจงกวน
水中馆啊，
สุยจงกวน
จนก่อน
ชอบดำน้ำเหรอที่喜欢游泳吗？
ใช่หนูชอบมากสวยจนก่อน
อ๋อจริงเหรอ อ๋อ他
เคยลองยัง
พี่ปี真的
ยังแต่ว่ามี
有尝了吗？
plan ที่วันหนึ่งเราจะไปทำ
他说没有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 试过，可是有机会想去靠近啊
ฟินทำแค่ baby shark ตึ๊ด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  baby shark ตึ๊ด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 พอละ
อ่า อ๋อ这边也是有鲨鱼
ไม่ได้ไม่ได้
有鲨鱼了有鲨鱼了นะฮะ。